ขอกราบสวัสดีนะครับทุกคน
ถอนหงอกไม่ได้คิดออกแค่นะ คิด 2 ชั่วโมง
วันนี้ผมจะมาเล่นปืนนะครับ
แล้วต้องใช้แหนบแบบนิดนึงนะ
ผมก็หายไปนานเลยนะครับทุกคน
เออต้องแหนบแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหมันต้องผ่ากลาง
หายไปนานเลยนะ
เอาเหรอ
มันต้องแบบดึงแบบ
วันนี้ผมจะมารีวิวปืนหาย 4 เดือน
ขึ้นมาแล้วก็
รีวิวปืนนะ
คุณรู้ดีจังเลยอ่ะ
เนี่ยแขนขาวเพิ่งทาแป้งมาอาบน้ำ
ดูถอนงอก
ค่ะ
ร้าน20 ผมซื้อมา 20 แล้วกระสุนด้วยเนี่ย
ชั่วโมงละ 100ค่ะเขาบอกว่าขายดิบขายดีลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสายเลย
นะครับทุกคนผมจะมายิงให้คนดูใส่ศูนย์ไปก่อน
ร้านนี้เป็นของคุณรินรชากอมาศวงศกรนะคะเธอ
นี่ ผมใส่กันนะเปิด
นี่
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ที่
ไปแล้วแหละ เวลาทุกคนซื้อมานะมัน
อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ
ถ้ามันเปิดไม่ได้ทุกคนเอาน้ำมัน
ถอนงอกชั่วโมงละ 100 บาท
เครื่องมาหย่อน นิดนึงหย่อนนิดนึงก็เปิดได้แล้วนะ
นี่ไงล่ะเมื่อก่อนเปิดร้านเสริมสวยมาหลายปีคิดว่าทำงานอยู่กับสารเคมีนานๆ
เชื่อผมทุกคน หายไปนานเลย ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับทุกคน
ในอนาคตมันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนแนวดีกว่า
เดี๋ยวผมต่อนี้จะกลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ
จำได้คือเมื่อก่อนมาทำงานร้านเสริมสวยเธอเคยเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อน
ครับ
และตรงหอพักเขามีรับจ้างถอนงอก เธอก็เลยอ่ะลองดูสักตั้งดีไหม
ไง เจ็บไหมครับ
อ๋อเพราะคือถ้าเสริมสวยก็ย้อมดัดสี
เจ็บไหมครับ เดี๋ยวก่อน
ย้อมดัด
ผมทำผม
ใครอยากมาบ้านผมมาเลยผมรีวิวปืน
มันสารเคมีทั้งนั้น
ใช่บางทีแบบเราก็สูดดมไปเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าเอ้าลองเปลี่ยนอาชีพดูแล้วกันรับจ้างถอนผมงอกไปเลยเธอบอกเปิดมา4
แต่ผมไม่บอกบ้านนะครับ แต่ทุกคนต้องรู้เคยมาที่ไหนแล้ว
เดือน
ปังปืนนี้ก็
ลูกค้าทุกคืนเข้าไม่ขาดสายเลยค่ะ
ดีนะครับ ผมมีลูกบอลด้วยข้างหลัง
ลูกค้าหรือยิมในทุกคืน
นี่แมวผมนะครับ ดูแมวผมดิ
ลูกค้าใช่ไหม
ลูกค้าก็เปรียบเทียบให้เห็นไงเนี่ยเห็นไหม
แมวผมดู
คุณไม่เข้าใจความคิดสร้างสรรค์ดิฉันอีกแล้วอ่ะ
แมวผมครับ ดูครับ มันเล่นใหญ่เลยดูดิ
ก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าเขามากันเยอะจริง
มันเล่นใหญ่เลย
ลูกค้ามาเยอะกว่าทำผมอีกอะว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวว่าเล่นใหญ่เลยแป๊บนึงสักพักนึงแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเข้าน้ำแป๊บนึง
ๆลูกค้ามาเยอะกว่าทำผมจนถึงขั้นอะไรรู้ไหมคะ จากติดป้ายร้านไว้ว่าร้านฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยฉันไม่กล้าคุยกับคุณแล้ว
นี่นะครับทุกคน เข้ามาผมก็ไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อย
สวยมันมีเยอะแล้วก็ลองเปลี่ยนไอเดียมาเป็นร้านถอนหงอกให้
เร็วเฮ้ยต่อนะครับ
แบบ ลอง
ปัง
เปลี่ยนทัศนคติดู
ปังปัง
แล้วก็เป็น หนึ่งใน
ปัง
จังหวัดสตูลนะคะที่แม่เพื่อนแนะนำมา
แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงตัว 06
ก็เลย ตอนแรก ขึ้นป้าย
แป๊บนึง
รับถอนผมงอกไม่ใช่ ร้านเสริมสวยก่อนนะคะพอเราเปิดร้านเสริมสวยปุ๊บขึ้นป้ายเอาร้านเสริมสวยลงแล้วก็ ขึ้นป้ายรับถอนผมงอกแทนค่ะ
แป๊บนึงนะ ปึ๊บ
ก็มีลูกค้าตอบรับมาก สบายนะคะ
อ๋อ
ไม่เจ็บผมแล้วก็
เนี่ยทุกคน
ผมไม่ขาดเลย
เดี๋ยวผมก็จะ
อ๋อและครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวในกระสุนมันจะหมดนะครับ
1 ชั่วโมง
เดี๋ยวก็มายิงต่อผมไม่ใช้กระสุนแล้วดี
สบายสบายเลยค่ะแล้วแกก็มีแผนการนวดหัวได้ด้วยนะคะ
ตั้งปืนนี้แรงมากมันเป็นปืนสเก็ตปืนกิ๊ก2ซื้อมา20
นวดศีรษะ ผ่อนคลาย
นี่แหละค่ะพี่ก็ฝากแนะนำมานิดนึงนะใครอยากจะเปิดกิจการแบบนี้นะขายดิบขายดีมากใช้ลูกค้ามาเยอะแนะนำไปศึกษาวิธีการถอนหงอกแบบคุณพินได้จาก
บาท ดูเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะ นะ
YouTube
ก็
เธอว่างี้
วันนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้วครับทุกคน
เขาไม่ค่ะ
ไม่ขาดนะฮะ
เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในวันนี้แค่รีวิวปืนนะครับผมก็ขอลาก่อน
หลายเหตุการณ์นะครับความคืบหน้าคดีต่างๆเราตามให้เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ค่ะ
หลัง 2 ทุ่มกลับมาพบกันนะครับเราเจอกัน
เจอกันครับ